สวัสดีครับ วันนี้มี TZR ครับ รีวิว TZR รถปั้นใหม่นะครับ ชุดสีสวยๆเลยครับ เก็บงานมาหมดเลย สวิตช์เป็นของ TZM ครับ ซ้ายขวาเลย ครับ ครับผมส่วนชุดหน้าก็เป็นของ TZM ครับทั้งจานแล้วก็ทั้งดิสเบรกเลย สีเงาๆเลยครับผมเครื่องแห้งๆเลย ครับ รถไล่เป็นน็อตเลดนะครับผมน็อตเลดไล่น็อตเลดทั้งคันเลย ครับผม เก็บงานมาหมดเลยครับเหลือแค่จับหลังที่ยังไม่ได้เก็บครับ แห้งๆเลยครับผม ขาบูแห้งๆเลย ชุดสีดีครับไม่แตกไม่หัก สวยๆครับชุดสีสวยๆครับเงาๆเลยแต่ว่าจะมีตำหนินิดนึงครับถ้าเป็นตำหนิรถของชุดสีก็จะเป็นสีครับชุดสีอันนี้เขาทำสีเองครับ จะเป็นรอยผิวส้ม เป็นบางจุดครับผมแต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคอยู่ก็จะมีตรงนี้ ครับที่เป็นรอยผิวส้มแล้วก็มีหน้ากากตรงนี้ ที่เป็นตำหนิของรถนะครับผมแล้วก็จะมีตรง ข้างหลัง นี่ครับ นิดนึงครับผมถ้าคนไม่ได้ซีเรียสก็โอเคเลยครับชุดสียังเงาอยู่ เงาเลยเลยครับผม ครับถังก็เลี่ยมๆเลย ไล่น็อตเกิงมาบ้างครับ ส่วนรถระบบไฟ อ่ามอเตอร์วาล์วทำงานปกติมอเตอร์วาล์วสายน้ำเงินครับ อ่าไม้วัดรอบ วัดความร้อน แล้วก็เก๊น้ำมันก็ใช้ได้นะครับแต่ผมกดเก๊น้ำมันให้ดู อ่ากดเก๊น้ำมันใช้ได้ส่วนระบบไฟก็ติดหมดครับ ไฟเลี้ยว ครับผม ไฟเลี้ยวขวา ครับ ไฟสูงไฟต่ำขึ้นหมดนะครับผม แต่ก็ดัง ครับ แต่ รถทำเดิมครับคันนี้ ชุดหน้าสวยๆเลย ข้างในเครื่องแห้งๆเลยครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เป็นเบาต่ำได้ครับผมได้หมดเลย ไฟเบรกติดนะครับ ไฟเบรกไฟเบรกมือติด ครับ เดี๋ยวลองเหยียบเบรกเท้า ครับผม รถเดิมๆครับคันนี้ ระบบไฟใช้ได้หมดครับถ้าใครกำลังหารถ อ่าพร้อมขี่เลยไม่ต้องปั้นไม่ต้องทำอะไรต่อเลยก็ผมแนะนำคันนี้เลยครับ ครับผม อ่าคันนี้เป็นโช้คหลังใส่ของ ที แซด เอ็ม มาครับตัวจะโด่งนิดนึง ครับผม แล้วก็ ถ้าเป็นตำหนิก็จะมีตำหนิแค่ชุดสีครับที่อาจจะเป็นรอยขนอาจจะเป็นรอยเปลือกส้มครับ แล้วก็มีรอยตามการใช้งานมานิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วยังโอเคเลยครับ ส่วนเอกสารก็เป็นเอกสารเล่มโอนครับผมภาษีเต็มเลย ตัวนี้พร้อมขี่เลย คนซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปโอนเปลี่ยนชื่อขี่ได้เลย ภาษีเต็มครับผม ตำหนิครับผมก็มีตรงหน้ากากครับที่เป็นผิวเป็น เปลือกส้มครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับแล้วก็มีอีกตรงนึงครับผม อ่ามีตรงนี้เลยครับตำหนิรถก็จะมีประมาณนี้ครับผมอันนี้บอกหมดเลยครับ ส่วนเครื่องอันนี้รับประกันเลยครับเครื่องเนี่ยดีเลยครับเดี๋ยวลองมาขี่ดูเราจะรู้เลย ครับโดยรวมแล้วคันนี้ผมว่าโอเคเลยครับใครกำลังหารถอยู่ที่พร้อมใช้งานเลยก็ติดต่อมาได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ